รวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยอยากจะให้ตรวจสอบอยากจะให้ป้องกันอยากจะให้มันเป็นครั้งสุดท้ายสักทีเพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีใครกล้าขับผ่านเส้นนี้แล้วนะ
อืม อืม คือที่เรานำเสนอข่าวกันไปเราพูดเรื่องนี้บ่อยมากว่าเมื่อไหร่ที่จะเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นไม่กี่เดือนอ้าวเกิดอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะในช่วงโอ้โหไม่กี่ปีเนี่ยโอ้โหเร็วมันเกิดไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
ถนนพระรามที่2นะคะมีคนเจ็บคนเสียชีวิตแล้วอย่างคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างคุณเป็นต้น
ถูกต้อง ก็คือดิฉันเอง
<laughs>
ที่ผ่านจุดนี้ตลอดทุกวัน
ชาวพระรามที่ 2
คุณเชื่อไหมทุกครั้งที่ดิฉันผ่านจุดเนี้ยคือต้องลงทางด่วนแล้วมันต้องผ่าน
ค่ะ อืม
ทุกวันไอ้ตรงดาวคะนองเนี่ยดิฉันก็แหงนนะดิฉันเคยถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงในโซเชียลด้วยนะว่าทุกวันที่ผ่านตรงเนี้ยที่มันแบบเป็นจุดก่อสร้างแล้วค่อมอยู่กลางถนนที่ต้องผ่านลอดทุกวันอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นดิฉันไหมนะ
จะเป็นเราไหมนะ
จะเป็นเราไหมนะเพราะว่าเราไม่มั่นใจในความปลอดภัยแล้วเนี่ยดูสิมันก็มาเกิดขึ้นจริงๆในจุดนี้นะคะคุณผู้ชมพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคุณผู้ชมที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยทุกคนก็จะตั้งคำถามว่ามันเกิดจากอะไรครั้งเนี้ยสาเหตุมันคืออะไรมันป้องกันไม่ได้เลยหรือมันสุดวิสัยหรือจริงๆแล้วเป็นเพราะความประมาทกันแน่นะคะย้อนไปตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงตี
ค่ะ
2ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่เลยหลังจากที่เกิดเหตุคานยกระดับถล่ม แล้วก็มีร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด5คนด้วยกันนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้แล้วก็ถูกนำไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศิริราชส่วนจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยมี30คนต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อ24คนนะคะแต่ว่าอีก6คนที่บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย ก็ทำแผลแล้วให้กลับบ้านไปได้ทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็มีการไปตรวจสอบนะอยากจะเร่งหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่กำชับกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเลยว่าต้องเร่งหาสาเหตุต้องเร่งตรวจสอบถ้ามันเกิดจากความบกพร่องของบริษัทที่มาควบคุมงานจริงๆต้องมีเรื่องของมาตรการลงโทษแล้วนะคะ
ผมก็ให้ทางการทางพิเศษนะครับไปหาสาเหตุให้ชัดเจนว่าในครั้งนี้เกิดจากความผิดพลาด ในส่วนไหนนะครับจะเป็นส่วนของผู้รับเหมาเอง หรือว่าเป็นส่วนอื่นๆเป็นเหตุสุดวิสัยหรือเปล่าต่อไปเนี้ย จะต้องมีการบทลงโทษสำหรับผู้ควบคุมงานที่ เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับเพราะถ้าบริษัทควบคุมงานทำงานได้ผลมันไม่แน่จะเกิดอย่างนี้ นะครับนี่คือสิ่งซึ่ง จะดำเนินการต่อไปครับ
ทีนี้ในทางคดีนะคะพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกับผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเรื่องของสาเหตุก่อนจะได้นำมาประกอบสำนวนและต้องมีการแจ้งข้อหากับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวเป็นในส่วนของ เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อน แล้วก็พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบถึง สาเหตุของการถล่มเกิดจากอะไรนะครับ ก็ค่อยเป็นกระบวนการต่อไป นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมคะ ดูสิแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือทั้งมีทั้งผู้เสียชีวิตมีทั้งผู้บาดเจ็บนะแล้วก็การจราจรที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
เห็นว่าต้องมีการปิดเส้นทาง1 เดือนใช่ไหมคะ
ปิดทางด่วน ขึ้นลงในเส้นทางปกติไม่ได้ต้องด่วนดาวคะนองก็ต้องมีการเลี่ยงเส้นทางเอาเดี๋ยวมาบอกกันว่าต้องเลี่ยงยังไงบ้างนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรานำมาฝากกันนะว่าถ้าใครจะต้องผ่านไปแถวพระรามที่2เนี่ยจะมีการเลี่ยงเส้นทางได้อย่างไรบ้างนี่ตัวจริงชาวพระรามที่2นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ดิฉันเกาะติดเลยเมื่อวานว่ามันจะใช้กลับมาใช้งานได้เมื่อไหร่
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ